สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกบัวบานสีม่วงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกบัวบานสีม่วงเล็กๆของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ กลีบดอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู นะคะ เป็นเบอร์สองค่ะ เราก็จะตัดออกมานะคะ สี่เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร และก็เพิ่มเติมด้วยเกสรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่องและก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้ ต่อจากนั้นก็จะพับริบบิ้นค่ะลงมา สิบ เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้ก็บีบริบบิ้นนะคะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว จากนั้นก็จะทำฐานสี่กันค่ะ หันด้านที่เป็นด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านหน้า ใช้เส้นที่สองนี้นะคะ คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามค่ะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองนะคะ และเส้นที่สี่จะนำมาลอดที่เส้นแรกค่ะ ลอดทางซ้ายมือแบบนี้ แล้วก็กางริบบิ้นให้ได้แบบนี้นะคะ และเอานิ้วล้วงลงไปค่ะ หยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นค่ะ ให้ดูริบบิ้นนะคะ จะเป็นคู่ๆแบบนี้ เราจะใช้เส้นที่สั้นนะคะ ด้านหน้าพับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือนี้ เราก็ลอดที่ช่องค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นก็จะทำการพลิกริบบิ้นค่ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พอมาด้านนี้แล้วให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนะคะ เราจะนำมาลอดที่ช่องค่ะ จะมีช่องทั้งสี่ด้าน เดี๋ยวเราก็จะทำการลอดแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะพอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาด้านนี้ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้จะเริ่มต้นจากเส้นข้างบนเป็นเส้นแรก พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงปลายเราจะพับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็เอาปลายเสียบเข้ากับช่องด้านข้าง ขวามือของเขา ปลายก็จะมาออกอยู่ ตรงกลางข้างบนนี้ ทีนี้เราดึงนะคะ ก็จะได้เป็นกลีบทรงบัวค่ะ พยายามนะคะ จับให้เขาแหลมๆ จะได้สวยงามแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สองนะคะ เราก็พับไปด้านขวามือค่ะ แล้วคว่ำปลายเสียบเข้ากับช่องด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ ตอนนี้เราทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกลีบด้านในกันค่ะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือนะคะ คือเส้นนี้ พับเส้นนี้ลงมาก่อน แล้วจับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังค่ะ พับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบนิดนึงค่ะ จากนั้นตรงไปเราก็พับอีกเที่ยวหนึ่ง นี่นะคะ พับมาแล้วมาบีบตรงนี้อีกทีนึงก็ได้ค่ะ นะคะ ให้เขาเป็นทรงแหลม จากนั้นนะคะ ก็ใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้ากับ ช่อง ตรงกลางของเขาเลย ทีนี้ปลายของเขานะคะ ก็จะ ลงมาอยู่ข้างล่างนี้ เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ จัดทรงของกลีบค่ะ ให้แหลม อย่างนี้นะคะ ให้เขาสวยงาม ให้แหลมเหมือนกับด้านหลังอะค่ะ นี่นะคะ ให้แหลมเหมือนกัน ก็คือทำไปแล้วก็จัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้สวยงาม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็บีบ หนึ่งที พับอีกหนึ่งที จะบีบก็ได้หรือเดี๋ยวมาบีบตอนหลังก็ได้ค่ะ เราก็เสียบเข้าไป นี่นะคะ แล้วก็มาจัดทรงให้สวยงาม เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ ตอนนี้เราทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ก็มาจัดกลีบเขาให้สวยงามนะคะ ให้เท่ากัน นี่ค่ะ พอเท่ากันสวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บริบบิ้นข้างหลังกันนะคะ ก็คือเก็บริบบิ้นส่วนที่เกินนี่ค่ะ เก็บไปตามช่องเลยค่ะ นี่นะคะ เขาจะมีช่องช่องของเขานะคะ เก็บให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ พอเก็บครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็จะนำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกบัวเล็กๆสีม่วงแล้วนะคะ สวยงามมาก ตอนนี้เราก็จะมาจัดทีละกลีบให้มีความแหลมขึ้นนะคะ จัดให้เขาสวยงาม พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะแต่งเติมด้วยเกสรค่ะ จะเป็นเกสรแบบนี้นะคะ เหมือนฝักบัวเลย แปะลงไปตรงกลาง ก็จะเหมือนกับดอกบัวบานและเกสรเริ่มจะใกล้เป็นฝักบัวค่ะ นี่นะคะ ทำไม่ยากเลยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวบานสีม่วงของเรา